เจาะลึก RVMD หุ้น Biotech พลิกโลก หรือเผาเงินทิ้ง วิเคราะห์ครบ 23 ปัจจัย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูงที่สุด แต่ก็มีความเสี่ยงสูงสุดตัวหนึ่งในตลาด นั่นก็คือ Revolution Medicines หรือในชื่อย่อ RVMD ครับ RVMD ไม่ใช่หุ้นธรรมดา แต่เป็นบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์หรือ Biotech ที่อยู่ในช่วงพัฒนาทางคลินิก และกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ กับการพัฒนายาเพื่อรักษามะเร็ง ที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีน RAS ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่นักวิทยาศาสตร์ไล่ล่ามานานหลายทศวรรษ คำถามสำคัญคือ การลงทุนใน RVMD คือโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของนวัตกรรมเปลี่ยนโลก หรือเป็นเพียงการเผาเงินไปกับการวิจัยที่อาจไม่สำเร็จ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบละเอียดสุดๆ ด้วยกรอบการประเมิน 23 หลัก พร้อมให้คะแนน สรุปเรตติ้ง และวางกลยุทธ์การลงทุนที่ชัดเจน ทั้งจุดเข้า จุด cut loss และราคาเป้าหมาย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ RVMD คือใคร และทำไมถึงน่าตื่นเต้น ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจธุรกิจของ RVMD กันก่อนนะครับ บริษัทนี้ก่อตั้งในปี 2014 และพุ่งเป้าไปที่การพัฒนายาสำหรับ RAS Addicted Cancers หรือมะเร็งที่ดื้อยาและรักษายาก ซึ่งเกิดจากยีน RAS กลายพันธุ์ พวกเขามีกลุ่มยาที่น่าสนใจมาก ๆ ใน pipeline เช่น Daraxonrasib หรือ RMC 6236 ที่เป็นตัวหลัก และยาอื่น ๆ ที่มุ่งเป้าไปที่การกลายพันธุ์ย่อย ๆ อย่าง G12C และ G12D ข้อสังเกตสำคัญ RVMD ยังเป็นบริษัทที่เรียกว่า Clinical Stage นะครับ หมายความว่ายังไม่มีผลิตภัณฑ์วางขายเชิงพาณิชย์ รายได้หลักยังไม่มี และบริษัทยังขาดทุนหนักจากการทุ่มงบประมาณมหาศาล ไปที่การวิจัยและพัฒนา หรือ R&D นี่คือจุดที่นักลงทุนต้องเข้าใจเป็นอันดับแรกครับ เปิดคะแนน วิเคราะห์ตามกรอบ 23 หลัก เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของเรา นั่นก็คือการให้คะแนนตามกรอบ 23 หลัก จากการประเมินทั้งหมด RVMD ได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 58 เต็ม 100 ครับ คะแนนอาจจะดูไม่สูงมาก แต่เรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังคะแนนน่าสนใจกว่าเยอะครับ เรามาสรุปจุดแข็งและจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดกัน จุดแข็ง กลุ่มคะแนนสูง จุดอ่อน กลุ่มคะแนนต่ำ ทีมหรือโอกาสทางธุรกิจ 90 ตั้ง 100 ความสามารถทำกำไร 10 ตั้ง 100 Upside โอกาสเติบโต 90 ตั้ง 100 โมเดลธุรกิจ 15 ตั้ง 100 นวัตกรรมหรือเทคโนโลยี 85 ตั้ง 100 Optionality 85 ตั้ง 100 เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ RVMD มีเรื่องราวและศักยภาพที่ยอดเยี่ยมมาก ตลาดมะเร็ง RAS ใหญ่และยังไม่มีใครครองตลาดได้เบ็ดเสร็จทั้งสิ้น เทคโนโลยีของบริษัทก็ล้ำหน้า แต่ในทางกลับกัน พื้นฐานการเงินณปัจจุบันยังไม่มีอะไรเลย กำไรไม่มี กระแสเงินสดติดลบ และ valuation ก็มาจากความคาดหวังในอนาคตล้วนๆครับ นี่คือลักษณะเฉพาะของหุ้นไบโอเทคที่เป็น High Risk High Reward อย่างแท้จริงครับ สรุปเรตติ้งและความน่าลงทุนให้กี่ดาวครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมง่ายขึ้น เรามาสรุปเป็นดาวกันครับ ดาวรวม 3/5 ดาว ศักยภาพการเติบโต 4/5 ดาว ความเสี่ยง 4/5 ดาว ความน่าลงทุน 3/5 ดาว ศักยภาพการเติบโต 4 ดาว มาพร้อมกับความเสี่ยง 4 ดาวครับ นี่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุด RVMD เป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตแบบพลิกชีวิตได้ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะล้มเหลว และทำให้เงินลงทุนเสียหายหนักได้เช่นกัน สรุปเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เข้าใจความเสี่ยงของธุรกิจไบโอเทค มีใจเป็นนักลงทุนระยะยาว 3-5 ปี และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องจัดสรรไว้เป็นสัดส่วนน้อยของพอร์ตเท่านั้น ห้าม all in เด็ดขาดครับ กลยุทธ์ทำเงิน จุดเข้า cut loss และเป้าหมาย เมื่อเข้าใจความเสี่ยงแล้ว ถ้าเราสนใจจะลงทุน จะวางแผนอย่างไร นี่คือกลยุทธ์และระดับราคาที่น่าสนใจ โดยอิงจากราคาปัจจุบันที่ประมาณ 54 ดอลลาร์นะครับ รายการ ระดับราคา USD เหตุผลเชิงกลยุทธ์ จุดเข้า ทยอยสะสม 30.00-40.00 ส่วนราคานี้ถือว่ามีส่วนลดและ Margin of Safety ที่ดีขึ้นสำหรับการเข้าสะสม จุด Cut Loss ตัดขาดทุน 15.00-20.00 ต้องมีวินัยครับ หากการทดลองสำคัญล้มเหลว หรือมีข่าวร้าย นี่คือจุดกำจัดความเสียหาย โซน Overheated ระวัง 70.00-90.00 หากราคาพุ่งขึ้นไปเร็วเกินไปจากข่าวดี อาจเกิดการย่อตัว ควรระมัดระวังการไล่ราคา ราคาเป้าหมาย 3-5 ปี 80.00-120.00 Blue Sky Scenario หากยาหลักประสบความสำเร็จ ได้รับการอนุมัติและเริ่มสร้างรายได้ ข้อสังเกตสำคัญและ milestone ที่ต้องจับตา สุดท้ายนี้ผมมีข้อสังเกตและกลยุทธ์สำคัญที่อยากจะเน้นย้ำครับ 1. เงินทุนคือเส้นเลือดใหญ่ ข่าวดีล่าสุดคือ RVMD ได้เงินทุนสนับสนุนจาก Royalty Pharma ทำให้บริษัทมีเงินสดในมือสูงถึงประมาณ 2.1 พันล้าน USD นี่เป็นปัจจัยบวกมหาศาลครับ เพราะช่วยลดความเสี่ยงด้านสภาพคล่องไปได้หลายปี ทำให้บริษัทมีเวลาเพียงพอในการผลักดันการวิจัยไปสู่ขั้นต่อไป 2. อย่าลงทุนเพราะความคาดหวังอย่างเดียว ราคาหุ้นตอนนี้สะท้อนความคาดหวังไปมากแล้ว ถ้าผลการทดลองออกมาดี แต่อาจไม่ดีเลิศเท่าที่ตลาดคาดหวัง ราคาหุ้นก็อาจโดนเทขายได้เช่นกันครับ 3. กลยุทธ์ที่แนะนำคือ ทยอยซื้อ แบ่งไม้ซื้อในโซนที่กำหนด อย่าใส่เงินก้อนเดียว ตั้ง stop loss เคร่งครัด หุ้นไบโอเทค ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอน ต้องมีจุดตัดขาดทุนเสมอ 4. ติดตาม milestone สำคัญ ข่าวเหล่านี้คือตัวตัดสินอนาคตของหุ้นครับ ผลการทดลองเฟส 3 ของยาดารัสซอนราซิบ การยื่นขอและได้รับการอนุมัติจาก FDA ข่าวการจับมือกับบริษัทยายักษ์ใหญ่รายใหม่ โดยสรุป RVMD คือหุ้นแห่งอนาคตที่เดิมพันกับความสำเร็จครั้งเดียว ครั้งใหญ่ หากพวกเขาสามารถไขถอดรหัสการรักษามะเร็ง RAS ได้ นี่อาจเป็นการลงทุนที่พลิกชีวิต แต่ระหว่างทางเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่อาจทำให้ทุกอย่างกลายเป็นศูนย์ได้เช่นกัน การลงทุนใน RVMD จึงต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในธุรกิจ ความอดทน และการบริหารความเสี่ยงที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอย่างไรกับหุ้น RVMD น่าสนใจพอที่จะแบ่งเงินส่วนเล็กๆ มาลงทุนด้วยหรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึกอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ